ถ้าคุณไม่อยากโดนปล้นนะ ผมแนะนำครับว่าให้ใช้ Android เพราะโจรเนี่ยเขาไม่อยากได้ครับ ตอนนี้ครับที่ London หลายๆ คนน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นเมืองที่อันตรายมากฮะมีการจี้ปล้นกันเป็นเรื่องปกติเลย แต่หลายๆ ครั้งเมื่อโจรเนี่ยปล้นเหยื่อแล้วพบว่าเหยื่อใช้โทรศัพท์เป็น Android ก็มักจะผิดหวัง เหยื่อคนหนึ่งเล่าให้ฟังครับว่ามีชาย แปด คนเข้ามาล้อมเขาเสร็จแล้วก็ปล้นเอาไปทั้งกล้องโทรศัพท์แม้กระทั่งหมวกบนหัวเนี่ยมันยังเอาไปด้วยเลย ที่น่าแปลกก็คือเมื่อโจรวิ่งไปสักพัก พวกมันกลับหันหลังมาครับ เสร็จแล้วคืนโทรศัพท์พร้อมบอกว่าเราไม่เอาซัมซุงหรอก ด้วยความที่ London เนี่ยมันมีเหตุการณ์จี้ปล้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อย่างปีที่แล้วเองครับ ก็มีเคสการขโมยและปล้นมือถือไปกว่า แปดหมื่น ครั้ง ซึ่งก็แปลครับว่าตอนนี้ในตลาดมืดมันมีโทรศัพท์ที่ขโมยมาเต็มไปหมดเลย เยอะถึงขั้นที่โจรสามารถเลือกได้ครับว่าอยากจะได้รุ่นไหน แล้วราคาขายต่อของ iPhone ในตลาดพวกนี้มันสูงกว่าเจ้าอื่นมาก โจรเขาก็เลยไม่เสียเวลาจะเอารุ่นอื่นด้วยซ้ำครับ แม้ว่า Samsung หรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยมันจะมีราคาเปิดตัวใกล้เคียง iPhone ก็ตาม แต่ถ้าโจรเขาเอาไปขายยากราคาไม่ดีก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมส่งคืนเจ้าของดีกว่าใช่ไหมฮะ